ประการต่อไปครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เช่นตัวอย่างว่า the right to warn พระราชสิทธิ์ที่ทรงเตือนผมใช้คำว่าสิทธิ์นะไม่ใช่อำนาจแปลว่าจะทรงเตือนหรือไม่ก็ได้ แล้วรัฐบาลไหนได้ถูกทรงเตือนต้องถือเป็นเกียรติยศยิ่งใหญ่นะ เพราะจะทรงเตือนหรือไม่ก็ได้ แล้วถ้าไม่ทรงเตือนเนี่ย ผมว่าไม่เป็นมงคลน่ะ ถ้าเตือนสิเป็นมงคล แล้วทรงเตือน บางครั้งก็จะทรงเตือนเป็นการส่วนพระองค์ เอาละเตือนเป็นส่วนพระองค์ก็ไม่ควรจะเอามาเล่า แต่บางครั้งก็ทรงเตือนในที่ซึ่งมีคนได้ยิน หรือจะเรียกว่าในที่สาธารณะก็ได้ นั่นก็คงแปลว่าทรงตั้งพระทัยให้คนทั้งหลายได้ยินแล้วล่ะ เมื่อคืนนี้ที่ออกโทรทัศน์นั่นแหละทรงเตือนแล้วล่ะ คราวหนึ่ง นายกรัฐมนตรีคนหนึ่งก็เป็นนายกอยู่ดีๆวันหนึ่งปรับครม.ปรับไปปรับมาปรับซ้ายปรับขวาปรับหน้าปรับหลังท่านนายกก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกตำแหน่งหนึ่ง เมื่อเป็นรัฐมนตรีศึกษาก็ต้องเข้าไปถวายสัตย์ปฏิญาณเพราะเป็นรัฐมนตรีใหม่ เรื่องนี้ได้ยินได้ฟังกันทั่วก็เชิญมาเล่าได้ ถ้ารับสั่งเป็นส่วนตัวก็ไม่สมควรจะเอามาพูด แต่เรื่องนั้นมีรัฐมนตรียืนกันอยู่เยอะและได้ยินกันมาก โทรทัศน์ก็ได้จับเอาพระสุรเสียงไปออกด้วยแต่อาจจะไม่ชัดเท่ากับที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ หลังจากที่พระราชทานพร พระราชทานพระบรมราโชวาทโดยรวมๆแล้วก็ทรงพระดำเนินมาใกล้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่ ซึ่งบังเอิญเป็นนายกรัฐมนตรีด้วย แล้วก็รับสั่งว่า ท่านรัฐมนตรี ฉันจะพูดในฐานะเป็นรัฐมนตรีไม่ใช่เป็นนายก ถ้าไม่เป็นรัฐมนตรีศึกษาก็จะไม่พูดแต่เพราะเป็นรัฐมนตรีศึกษาก็จะพูด ว่ารัฐมนตรีศึกษานั้นต้องเป็นแบบอย่างให้กับครูและนักเรียน รัฐมนตรีศึกษาที่ดีนั้นต้องไม่พูดไทยคำฝรั่งคำ นี่ทรงเตือนนะครับ อีกคราวหนึ่งมีการปรับครม.ตั้งบุคคลคนหนึ่งมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงหนึ่ง เอาเอ่ยก็ได้เพื่อไม่ให้ ดูมันเลื่อนลอยเกินไป มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม รัฐมนตรีท่านนั้นถูกปรับจากกระทรวงสำคัญมาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ ตัวท่านคงไม่กระไรแต่ลูกน้องท่านนั้นเดือดร้อนมากว่าเจ้านายถูกเปลี่ยนไปเป็นรัฐมนตรียุติธรรม แล้วรัฐมนตรียุติธรรมท่านนั้นก็ช่างกระไรท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่า อาจจะลาออกในไม่ช้า หนักเข้าท่านบอกกระทรวงยุติธรรมอยู่ไหนผมก็ยังไม่รู้เลย และผมก็ไม่ใช่นักกฎหมายผมจะไปเป็นรัฐมนตรียุติธรรมได้อย่างไร เมื่อวันที่รัฐมนตรีคนนี้ไปถวายสัตย์ปฏิญาณ เมื่อพระราชทานพรแล้วได้ทรงพระดำเนินมาใกล้แล้วรับสั่งได้ยินกันทั่วไปในห้องนั้นว่าการเป็นรัฐมนตรีนั้นไม่ใช่เป็นนักวิชาการ แต่เป็นนักบริหาร คนที่เป็นนักบริหารนั้นแม้ไม่ใช่หมอก็ไปอยู่กระทรวงหมอได้ คนที่ไม่ใช่นักกฎหมายก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกฎหมายได้ คนไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ก็เป็นรัฐมนตรีสายวิทยาศาสตร์ได้ เพราะเขาส่งไปบริหารไม่ได้ส่งไปตัดสินคดี และจะพิสูจน์ว่าเป็นนักบริหารที่ดีหรือไม่ก็คือใช้คนใช้ทรัพยากรที่มีอยู่เป็นหรือไม่ รัฐมนตรีคนนั้นก้มลงกราบพระบาททันทีเลยครับ กลับออกมาผมนั่นแหละคนแรกถามเมื่อไหร่จะออกครับ ท่านบอกไม่ออกแล้ว ออกไม่ได้แล้วเพราะได้รับพระราชทานพรที่ประเสริฐเหลือเกิน นี่คือทรงเตือนนะครับแล้วก็ทรงเตือนอย่างนี้ และที่ทรงเตือนสำคัญก็เห็นจะทรงเตือนเมื่อวันที่สี่ธันวาคมปีหนึ่งครับณศาลาดุสิดาลัยได้ยินกันไปทั่วโลก ว่าคนเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นต้องเตือนได้ ถ้าไม่เตือนเท้าจะลอย ขนาดพระองค์เองเป็นพระมหากษัตริย์ก็ยังเคยมีคนเตือนคือสมเด็จพระราชชนนีทรงเตือน ซึ่งตรงนี้มันต้องได้ได้คิดกันนะ และนี่คือสิ่งที่ผมเรียกว่าพระราชสิทธิที่จะทรงเตือน